สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้รีวิว Snyder Cut Justice League ครับ หลังจากที่ผมได้เปิดดูตอน ห้า ทุ่ม ผมก็รู้ตัวเองดีเลยครับว่าชะตากรรมการนอนคืนนี้ต้องไปจบลงตอนตีสามแน่นอน เพราะความยาวของหนังที่ยาวถึง สี่ ชั่วโมง แน่นอนครับว่ายาวขนาดนี้ ผมเองก่อนดูรู้สึกขัดเขินใจอยู่พอสมควรครับ เพราะมันมีหลายอย่างไหลเข้ามาในหัวของผม ไม่ว่าจะเป็นความยาวของหนัง บทสรุปองค์รวม ที่สุดท้ายแล้วคงจบไม่ต่างฉบับที่ฉายในปี สองพันสิบเจ็ด แต่พอเริ่มดูเท่านั้นแหละครับ ก็ได้เห็นความแปลกใหม่เข้ามาทันทีไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของภาพที่ช่วยให้เราได้โฟกัสตัวละครมากขึ้น โทนของหนังที่ปรับให้ดู dark ขึ้น ซึ่งตัวหนังเองก็ dark สมโทนของมันมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการชกต่อยที่เลือดสาดกระจาย ใช้อาวุธตัดหงตัดหัวนี่หลุดกันให้เห็นต่อหน้าต่อตา ถ้าให้จัดเรทก็คงจะไปอยู่ในโซนของเดดพูลติดเรท อาร์ สิบแปด บวกกันเลยทีเดียว ในช่วงแรกครับต้องบอกเลยว่ามีความเหนื่อยเหนื่อยหน่ายพอสมควร เอ่อ คลิปนี้มีสปอยเปิดเผยภาพเนื้อหาของหนังนะครับ ลืมแจ้งอีกแล้ว แม้จะมีความเหนื่อยด้วยความยาวของหนังครับ แต่โดยความที่เฮียแซกอยากจะนำเสนอรายละเอียดต่างๆ ให้ถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียว แบบว่ายิงปืนกลใส่คนดูแบบปังปังปังให้คนดูไปเลือกเอาและตีความเอาเลยว่าชอบอันไหนกันบ้าง ซึ่งแน่นอนครับก็โดนผมอยู่หลายอันพอสมควร โดยเฉพาะการต่อสู้ที่เกาะเทอร์มิสกิลา การต่อสู้ที่แอตแลนติส ต้องบอกเลยว่าโลกสวยหลบไป เพราะผู้สาวเหล่านี้โหดซะยิ่งกว่าชายใด กะจะเอาให้ตายกันเลยทีเดียวครับ ส่วนอันที่ไม่โดนก็มีอยู่หลายอันเช่นกันครับ
Bíða má einn mann.
ด้วยความที่หนังยาวขนาดนี้ มันเลยดูออกไปทางซีรีส์หน่อยๆ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมเคยดูซีรีส์แบบรวดเดียว สิบสอง ชั่วโมง ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวครับ สี่ ชั่วโมงของหนังเรื่องนี้จิ๊บจ้อยมากๆ แถมตัวหนังเองยังแบ่งเป็น part ๆให้เราได้พักการจดจ่อได้ดีเลยครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆในการวางกลยุทธ์ใช้หนังแบบ สี่ ชั่วโมงรวด มันทำให้เราได้เข้าใจเป็น step step ไปเรื่อยๆ ผมเองก็ยังงงใจตัวเองอยู่ว่าทั้งๆที่เคยดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว แต่พอดูฉบับของ Snyder Cut มันรู้สึกแบบว่าอันนั้นก็เฮ้ย อันนี้ก็เฮ้ย ขึ้นมาเป็นรอบๆครับ อย่างในฉากสงครามพันปี ตอนที่ดาร์กไซด์บุกโลก โอ้ อันนี้ฟินสุดเลยครับ มีการล้อเลียน MCU ด้วย ทำไมไม่เล็งที่หัว ในฉบับของ Snyder Cut นะครับ ตัวหนังนั้นพยายามเล่าความเป็นมาของตัวละครหลายตัวให้ดูมีมิติ และให้สมบูรณ์มากขึ้นสำหรับผมบางตัวก็ถือว่าโอเค บางตัวก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาก อย่างอควาแมนเนี่ยผมว่าโอเคมากเลยครับ ไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไป ในการที่จะปูตัวละครตัวนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าบางทีมันก็อาจไม่จำเป็นมากนัก เพราะหนังเดี่ยวของอควาแมนก็อธิบายได้ด้วยตัวของมันเอง แถมยังประสบความสำเร็จอีกด้วย ผมว่านะไม่ต้องมีส่วนนี้เสริมเพิ่มก็ work ได้ แต่แน่นอนครับว่าเฮียแซกแกได้ถ่ายฉากนี้เก็บไว้นานแล้ว ก่อนที่หนังเดี่ยวอควาแมนจะเข้าด้วยซ้ำ ส่วนคนอื่นๆครับก็มีทั้ง work และไม่ work บ้าง อย่างการเดินทางของไซบอร์กอันนี้ผมว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ เราได้เห็นการพัฒนาของตัวละครในหลายๆด้าน ทั้งความคิดการทำงานเป็นทีม แม้ว่าปมพ่อลูกนั้นอาจจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นัก และอย่างที่เรารู้กันดีครับว่านี่เป็นการนำเอา footage เก่ามาตัดต่อใหม่ทำให้เราได้เห็นฉากใหม่ๆกันเพียบ มีเพียงไม่กี่ฉากหรอกครับที่ซ้ำกันในเวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด เราได้เห็นมุมกล้องของเฮียแซก การจัดวาง composition มุมเสยมุม pan รวมไปถึงการต่อสู้ใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แถมยังโหดเลือดสาดกันอีกด้วย ทุกตัวละครนั้นมีฉากใหม่ๆของตัวเองเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีฉากที่ถูกถ่ายทำขึ้นมาใหม่ ที่เราสังเกตและเห็นได้อย่างชัดเจน อย่างที่เราเคยได้เห็นในข่าวและตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ สรุปแล้วครับผมว่ามุมมองการเล่าเรื่องผ่าน Zack Snyder เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆครับ เอ่อ หมายถึงหนัง สี่ ชั่วโมงอะนะ แต่ก็ถือว่าลงตัวทีเดียวครับ ทุกตัวละครนั้นมีบทบาทกันหมด แม้ว่าตัวซูเปอร์แมนเองจะดูไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่มาก แต่ทุกตัวละครก็มีความสำคัญในทางของตัวเองครับ อย่าง The Flash นี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยครับ เป็นตัวพลิกเกมกันเลยทีเดียว ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้คนละขั้วเลยครับ และด้วยความที่หนังนั้นมีตัวละครเยอะพอสมควร ก็อาจจะให้น้ำหนักและเฉลี่ยบทไปกับตัวละครที่ยังไม่มีหนังเดี่ยว อันนี้ก็พอที่จะเข้าใจได้ครับ เพราะเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้ถูกปูพื้น ให้คนดูได้รู้จักมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับ และนอกจากนั้นตัวหนังเองก็ยังมีการเซอร์ไพรส์หลายฉากมากครับ มีทั้งตัวละครลับให้เราชวนสงสัย และที่สำคัญฝันร้ายของแบทแมนเป็นอะไรที่สุดมากๆเลย ผมเองก็คิดอยู่ในใจตลอดว่าดูหนังจนจะจบเรื่องแล้ว บักโจ๊กเกอร์มันอยู่ไสวะ ไม่เห็นเข้าฉากมาแม้แต่ฉากเดียว จนถึงตอนสุดท้ายนี่แหละครับ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ในส่วนของคะแนนนั่นเอง ผมให้ Justice League ฉบับ Snyder Cut ดีกว่าฉบับที่แล้ว หนึ่ง คะแนนครับ แปด เต็ม สิบ คะแนนนั่นเอง เอาเป็นว่า สี่ ชั่วโมงที่เสียไปนั้น คุ้มค่ากับการนอนตีสามของผมมากๆ ถึงขั้นเก็บไปฝันกันเลยทีเดียว ว่าตัวผมนั้นเป็น The Flash ย้อนเวลาไปบอกแบทแมน โอ้โห นี่ก็ฝันไปเรื่อยอะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ชมมาแล้ว คอมเมนต์พูดคุยกันไว้หน่อยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบกันไหม แต่อย่าสปอยกันหนักหน่วงไปละครับ เดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดู เข้ามาเห็นเขาอาจจะว่าเราได้ครับ